เนี่ยมีสองทวดเลยนะนี่ทวดถึงแล้วถึงแล้วหลวงปู่ทวด
ไปเลี้ยง
องค์ใหญ่
ไปผลิต โรงงานอาหารสัตว์อ้อดู ลุงมันหล่อ ว้าว หลวงปู่ทวดเขาใหญ่
ซ้ายมือบริษัทฤทา บริษัทริมน้ำเลย
มีคนดูแลและหญ้าเรียบ
นี่ไงเขามี
โอ้ดูว่าร้อนๆยังมีคนมาพักกันเยอะนะรถเต็มไปหมด
เป็นหมู่บ้านด้วยเป็นโรงแรมด้วย
ก็เขาบอกว่าเขาจะขายเป็นอพาร์ตเมนต์เหมือน
อันนี้ของพ่อแอปป่ะ พ่อผัวแอปป่ะ
ใช่ใช่
อพาร์ตเมนต์ให้ขายให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็มาเปลี่ยนมันเป็นโรงแรม
มันชื่อมันเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งไงแต่ก็โบนันซ่าเหมือนกัน
อืม
บายโบนันซ่า
โรงแรมหนึ่งโรงแรมสอง
PARCO BY Bonanza
โรงแรมหนึ่งโรงแรมสองสามเนี่ยมันมีตั้ง
วิลล่าชาย
ถึงแล้วที่พัก
น่าจะเดินขึ้นไปอีกประมาณสัก4 กิโล
ไม่ถึงขนาดนั้น ยายไหมเป็นลม
นะหลงไหมเนี่ยถนนอย่างกว้าง
700 เมตรน่ะ700 เมตรจากอาคารไปที่เรียน
เกือบกิโลอ่ะนะ
นี่เราเข้า
หนึ่งแยกไฟแดง
แต่เมื่อกี้ร้านอาหารไอห้องอาหารมันอยู่ตรงนู้น
700 เมตรจากไอ้นี่ที่ไหน
จากที่พัก
จากที่พักในงานเลี้ยง ค่ะที่เราไป
เขา
เขาจะมีรถ
ที่ไหน
มีรถกอล์ฟ
รางมารับ
ที่เราไปกับหมอจิ๋วที่ไหนนะจำได้ไหม ที่เราไปกิน
จำไม่ได้อะ
ครั้งสุดท้ายเนี่ย ที่เมา
มันต้องหาสองแถวมาให้พวกเราแล้วรถใหญ่ไปไม่ไหวแล้ว
ก็ทยอยขนไงไปทีละห้าคน 10 คน
มันต้องไปสองเนี่ยดูทางเข้ามันเล็กไงสงสารรถบัสอะเข้าเข้าออกออกลำบากนะ
รถบัสไม่ขยับแล้วมั้งจอดแล้วก็จอดยาวเลย
อืม
เดี๋ยวใช้รถไฟฟ้า
โอ้ยนี่ เอาเข้ามาซะจอดทั้งในเลย <laughs> ออกไม่ได้อีกทีนี้
เข้าแล้วออกไม่ได้
เออ ยังเก่งเลย มือจริงๆเลย อ๋อนี่ไงรถเนี่ยรถ
เนี่ยรถแบบเนี้ยนั่งได้ที 8 คน10
ที่ ที่
คนน่ะ
ที่นู่นเขาเรียกรถตะไล
อืมในม
รถตะไล
เออรถมหาลัย
หาลัยจะเรียกรถอะไร
รถตะไล
รถมหาลัย
เออรถตะไลรถตะไล
น่า
รับเด็กๆอ่ะเดี๋ยวรถอะไรมารับ
มี reception
ไอ้แม่ไอ้ดิว
เฮ้ยขยะอยู่ไหนเนี่ย
อย่าลืมอย่าลืมเอาข้าวโพดไปด้วยนะ
นะคะ เดินเข้าที่พัก ร่มรื่น สวยงาม โบนันซ่า <laughs> อันนี้เหมือนผักชี
ผักชีล้อมเลยอ่ะไอ้ผักชี
อันนี้มันกินได้นะว่ามันเป็นอะไรนะหญ้าของ
ได้
<laughs> สวยดี
มาครบทุกอย่างเลยนะ
ไม่อดอยาก
ทานด้วยกันนะพี่เอาเลยฮะ
เอาเลยค่ะ
โอ้ ของมันเต็มเลย
เขากินไม่ได้
ซีครับซี
ยังบาดเจ็บอยู่
อ๋อซีอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ไหมเอาข้าวไก่มา ทอดทานเลย หอม
หอมนี่ไงกะนี่
หอมอะไรทอดอ่ะ
นู่นไง
เหมือนทอดมันไหม
ไม่ใช่หมูทอด เนื้อทอดอ่ะ
มีน้ำใหม่อยู่เลยนะ
ซี
นี่เหมือนกันที่ยังมาไม่ถึงใช่ไหม
ยัง ซีหรือบีไม่รู้อาจจะได้บีมั้ง
เขาก็แค่ทำให้เหมือน ต่างประเทศนะ
อืม
ถ่ายตรงนู้นนะสวย โอ้ นี่ก็ นี่มีสวนด้วยอันนั้นทิ้งไว้เหรอ สวนนี้สวยเลย ว้าว ตรงนี้สวย นี่ดีเนาะ
อืม อืม
นั่นไงเสียงน้ำพิมพ์
รู้ละนู่นน่ะเดินนี่
กำลังมา
ไม่ใช่ใกล้นะไกล <laughs>
ที่จริงรถก็จอดตรงนี้ได้
ใช่ใช่แต่รถบัสมันไม่มีที่จอดไงมันเป็นรถใหญ่
นี่ไง นี่
ต้องเลี้ยวขวาทีใช่ไหม
ปิดเลยนะ
เดี๋ยวเดินไปดูสระว่ายน้ำหน่อยได้ยินเสียงเด็กๆเล่น
113
ตรงนี้เป็นห้องพัก ห้องพักเลย นี่เลยพ่อ สระว่ายน้ำ นี่เป็นห้องพัก ได้ยินเสียงน้องเบลอยู่แถวเนี้ย โอ้ เขามีลิฟต์ไหมอ่ะพ่อ นี่เราอยู่ตรงนี้ อ๋อ เล่นเร็วมาก ขวัญข้าวมาเล่นสบายเลยเนี่ย โบนันซ่าเขาใหญ่ โอ้